ขายบ้านทรงไทยติดริมน้ำขนาดเนื้อที่ 1 ไร่ 34.5 ตารางวา ภายในนั้นมีต้นไม้เต็มพื้นที่เลยครับ แล้วก็ที่สำคัญมากกว่านั้นทั้งโครงการนะครับมีแค่ 10 กว่าหลัง ทุกๆหลังนั้นติดน้ำหมดเลยนะครับ แล้วด้านในนั้นมีบรรยากาศที่ร่มรื่นมีต้นไม้ใหญ่เยอะเลย เดี๋ยวเราไปชมข้างในกันเลยครับคุณผู้ชม สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะผมกันตพัฒน์จาก Kan Smart Home นะครับ วันนี้นะครับผมพาคุณผู้ชมมาดูบ้านหลังใหญ่นะครับ ซึ่งมี 3 ห้องนอน 4 ห้องน้ำนะครับ มีโถงขนาดใหญ่ มีห้องรับแขกนะครับ แล้วด้านหลังติดน้ำด้วยนะครับ รายล้อมด้วยต้นไม้นะครับ บนพื้นที่1ไร่เลยนะครับ แล้วก็ข้างในเนี่ยจะตกแต่งด้วยไม้สักนะครับ ในแต่ละหลังแต่ละห้องเนี่ยการตกแต่งนั้นก็จะมีสไตล์ที่แตกต่างกันนะครับ ห้องนี้นะครับเป็นโถงรับแขกที่เข้ามาจากทางหน้าบ้านนะครับ ในนี้นะฮะมีประมาณ 10 กว่าหลังนะครับ เป็นบ้านในโครงการนะครับ มีระบบรักษาความปลอดภัยไว้เรียบร้อยนะครับ มีรปภ.รักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ ค่อนข้างปลอดภัย แล้วก็ด้านหลังบ้านเราเนี่ย มีส่วนที่ติดน้ำแล้วก็แต่ละหลังเนี่ย จะหันหลังบ้านชนกันนะฮะ ต่อจากห้องโถงใหญ่นะครับ เข้ามาทางฝั่งนี้นะฮะก็จะเจอเป็น เรือนเป็นห้องรับรองอีกห้องหนึ่งนะครับ ซึ่งมีครัวขนาดเล็กในตัวนะครับ ครัวมีทั้งหมด 2 ครัวนะครับ ครัวใหญ่จะอยู่ด้านนอกฝั่งนู้นอีก1ครัวนะครับ ครัวนี้มันเหมือนกับว่าเราเข้าในบ้านปุ๊บนะฮะมันจะมีปีกด้านซ้ายแล้วก็ปีกด้านขวาของห้องนะครับ ถ้าเราหันหน้าเข้ามาจากตัวบ้านนะครับ ด้านขวานั้นจะเป็นห้องที่เนี่ยผมพาคุณผู้ชมดูด้านขวาก่อน เป็นห้องที่มีห้องครัวมีห้องโถงอีกโถงหนึ่งสำหรับรับแขกส่วนตัวเลยนะครับ และมีห้องนอนขนาดใหญ่นะครับ ซึ่งก็อยู่ตำแหน่งทำเลที่ค่อนข้างดีเลยนะครับ แล้วด้านหลังก็ยังมีศาลาด้วยนะครับถัดจากห้องนี้มานะฮะ เราจะเข้าไปดูในห้องนอนกันนะครับ จะสังเกตเห็นนะครับว่าแต่ละห้องนั้นจะมีการทำบนฝ้านั้นนะค่อนข้างที่จะสวยเลยนะฮะตกแต่งด้วยไม้สักนั่นเองนะครับ ขยับมาตรงนี้นะครับ ห้องนี้ก็คือห้องนอนใหญ่นั่นเองนะครับ มีห้องน้ำในตัวหมดทุกห้องนะครับ จะมีกลิ่นอายของความเป็นล้านนานะ อันนี้เป็นห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าห้องตู้เสื้อผ้านะครับ แล้วก็ด้านซ้ายมือนั้นเป็นห้องน้ำนั่นเองนะครับ สวยนะครับ งานไม้ทำมาค่อนข้างดีเลยนะครับ มาพร้อมกับอ่างจากุซี่ใหญ่ๆเลยนะฮะ ตัวทำเลนะครับ ห่างจากเชียงใหม่ไปเส้นลำพูนนะฮะวิ่งไปเลียบทางรถไฟนะครับ ประมาณสัก10 กว่าโลนะครับ มาจากที่นี่นะครับไปสนามบินก็ประมาณ 20 กว่านาทีนะเท่านั้นเองนะครับ เดินทางไม่ไกลเลย เหมาะสำหรับเป็นบ้านพักตากอากาศนะครับ ถ้าหากคุณผู้ชมอยากจะได้เป็นบ้านสักหลังในเชียงใหม่ที่มีกลิ่นอายสไตล์ล้านนานะครับ ลองเลือกชมตรงนี้ได้นะครับ เพราะว่าการตกแต่งทุกอย่างนั้นค่อนข้างดีเลยนะฮะงานซ่อมภายในเท่าที่ผมดูนะครับ ไม่มีนะฮะจะมีแต่งานซ่อมสีภายนอกนะครับ มีงานซ่อมสีภายนอกเท่านั้นเองนะครับ ทุกอย่างเนี่ยมีการออกแบบไว้ค่อนข้างดีเลยนะครับ เจ้าของบ้านเดิมนะฮะถ้าเอ่ยชื่อไปทุกท่านก็คงรู้จักแน่นอนนะครับ แต่เราจะบอกก็ตอนที่มาดูบ้านนะฮะ ถ้าเราออกไปด้านขวานะครับ จะกลับไปตรงห้องที่เราเดินมาเมื่อกี้นะฮะแต่เราจะไปดูห้องรับแขกของห้องนอนห้องนี้ก่อนนะครับ เป็นห้องรับแขกส่วนตัวเลยนะฮะส่วนตัวเลยแล้วก็ห้องนี้เนี่ยเรามีแขกพิเศษมาก็อยู่ตรงนี้ได้นะครับ ยังไม่พอนะฮะมีระเบียงด้วยนะครับ มีระเบียงในตัวแล้วก็ข้างนอกนั้น ลายล้อมด้วยต้นไม้ขนาดใหญ่นะครับ ในโซนนี้นะฮะบ้านแต่ละหลังในบ้านก็จะมีต้นไม้อย่างนี้เลยนะฮะแล้วก็ไม่มีรั้วนะครับคุณผู้ชม แล้วมี คนสวนนะครับ คอยทำความสะอาดแล้วก็รดน้ำต้นไม้ให้ตลอดนะครับ พื้นก็เป็นพื้นไม้นะฮะ เท่าที่ดูนะครับ ไม้จะใช้ไม้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ น่าจะราวๆโอ้โห เยอะเหมือนกันนะครับ ตกแต่งแต่ละจุดนะฮะ ราคาขายนั้นถือว่าสมน้ำสมเนื้อนะครับ1 ไร่ 34.5 ตารางวานะครับ ท่านสนใจก็ลองมาดูกันได้ ราคาผมลงไว้ใต้คลิปนะฮะ เดี๋ยวผมจะพาตรงต่อไปด้านนู้นนะครับ แต่ว่า ก่อนที่เราจะไปทางนู้นนะฮะ เดี๋ยวผมจะให้ดูตรงนี้ก่อน อันนี้เป็นเฟอร์นี่เป็นไม้หมดเลยนะครับ ทั้งเฟอร์ built-in นะฮะเฟอร์ built เป็นงานไม้หมดเลย ก่อนที่จะไปตรงนู้นนะครับ เรามาแวะดูตรงศาลาด้านนอกก่อนนะครับ พื้นที่ศาลาด้านนอกนะครับ เป็นพื้นที่ศาลาที่สามารถรับชมวิวหลังบ้านนะครับ คือหลังบ้านเรากับหลังบ้านเพื่อนบ้านนั้น จะหันหลังบ้านเข้าหากันนะครับ โดยที่จะมีเป็นสระน้ำขนาดใหญ่นะครับสำหรับรับชมวิวนะฮะ น้ำที่นี่ไม่แห้งนะครับ มีน้ำตลอดนะครับ เราจะเอาเรือมาพายตรงนี้ก็ได้นะฮะ ในพื้นที่สวนหลังบ้านนั่นเอง งานซ่อมอย่างที่ผมบอกนะครับ มีงานถ้าจะทำนะฮะ มีงานซ่อมสีข้างนอกแล้วก็ ทำล้างหลังคาใหม่ให้มันสะอาดก็จบแล้วนะฮะ งานภายในทุกอย่างดีหมดนะครับ แทบที่จะไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ เจ้าของไม่ได้อยู่นะฮะ ก็เลยจะขาย นะฮะฝั่งนี้เราคือดูปีกขวาของบ้านถ้าหันหน้าจากหน้าบ้านตรงนี้นะฮะเมื่อกี้เราเดินมาจากตรงที่รถจอดนะครับ ปีกขวาของบ้านคือจุดที่เราไปมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูตรงปีกซ้ายของบ้านต่อปีกซ้ายของบ้านนี้จะมี2ห้องนอนด้วยกันนะครับมีห้องน้ำในตัวนะฮะส่วนห้องนี้เนี่ยเป็นห้องน้ำสำหรับแขกนะครับสำหรับแขก คือเพื่อนบ้านมาเนี่ยไม่อายฮะงานค่อนข้างดีนะครับ ก็ไม่รู้จะพูดอะไรมากนะครับหลังนี้ก็พาไปดูไปเรื่อยๆก่อนนะครับ สวยฮะงานสวย ต่อมาทางนี้ก็เป็นห้องอีกห้องหนึ่ง เพื่อนบ้านดีนะครับเพื่อนบ้านดีส่วนใหญ่แล้วก็ไม่ค่อยอยู่กันเท่าไหร่นะฮะแต่ปลอดภัยนะครับการันตีได้เลยห้องนี้ก็เป็นอีกห้องหนึ่งนะครับที่เป็น เตียงคู่นะครับเรามันเหมือนอารมณ์มันเหมือนรีสอร์ทนะครับคุณผู้ชม เหมือนรีสอร์ท จะทำธุรกิจพวกปล่อยเช่า Airbnb ก็ได้นะครับแต่ช่วงนี้คงไม่เหมาะนะไม่มีนักท่องเที่ยว ระบบน้ำทุกอย่างก็ครบหมดนะฮะคือพร้อมเข้าอยู่เลย นี่ด้านหลังบ้าน <coughs> ห้องนอนห้องนี้มีระเบียงด้วย เราไปกันต่อนะครับ สวยๆตรงฝ้าหลุมๆเนี่ยก็ไม่เหมือนกับห้องนู้นนะฮะแต่ละห้องก็จะมีฝ้าหลุมที่มีความแตกต่างกันข้างหน้าตรงนี้ยังมีอีกหนึ่งครัวนะครับ อันนี้เป็นห้องนอนสุดท้ายห้องนอนที่3ห้องนอนใหญ่ๆเลยนะครับ คือสีของบ้านเนี่ยไม่ได้สีส้มอย่างนี้นะครับกล้องนะฮะเป็นที่กล้องของผมเนี่ยมันปรับโทนสีออกค่อนข้างส้มไปหน่อยนะครับ เอาละออกไปข้างนอกต่อ เนื้อที่เยอะเดินทางสะดวกนะฮะอันนี้ห้องน้ำนะครับห้องน้ำของห้องนอนที่3ไปต่อกันที่ครัว พื้นก็เป็นพื้นกระเบื้องนะครับส่วนนี้เป็นพื้นกระเบื้องนะฮะถ้าเป็นส่วนนู้นเป็นพื้นไม้ อันนี้เป็นห้องครัวนะครับ ห้องครัวก็แยกส่วนเตากับส่วนซิงค์น้ำออกจากกันแล้วก็ไม่ตรงกันตามหลักฮวงจุ้ยเลยนะครับ เก็บงานละเอียดหมดนะฮะเดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมไปดูตรง งานเป็นสวนด้านนอกกันต่อนะฮะ เดี๋ยวเสร็จจากในบ้านเดี๋ยวพาไปดูสวนข้างนอกกันต่อ โรงจอดรถนะครับสามารถจอดรถได้4คันนะฮะจอดรถได้4คันได้สบายๆเลย นะครับเนี่ยต้นไม้ใหญ่เบ้อเริ่มเลยฮะ มีพวกต้นไม้ล้อมรอบนะครับที่นี่ก็จะไม่ร้อนนะฮะ มีต้นไม้คอยให้ความร่มรื่นแล้วก็ไม่มีรั้วถนนเข้าออกสะดวกนะครับมีแค่ไม่กี่หลังแค่10กว่าหลังแค่นั้นเองนะฮะ หากคุณผู้ชมสนใจนะครับนัดชมบ้านได้ทุกวันเลยนะครับแต่ขอเป็นว่านัดล่วงหน้านะครับนัดล่วงหน้าสัก1วันนะฮะว่าจะมาดูบ้านหลังนี้นะครับ ราคาขายลงไว้ใต้คลิปนะฮะ ก็ฝากด้วยนะครับโดยทีมงานกันตพัฒน์นะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับสวัสดีครับ ไปแล้วนะบ๊ายบาย